สวัสดีครับผมพบกันอีกครั้งนะครับกับหลุยแฮปปี้มีบ้านนะครับ วันนี้ผมพาทุกท่านนะมาชมโครงสร้างนะครับโครงสร้างอาคารนะที่น่าน นี่นะครับ เป็นโครงสร้างเสาไวแฟงคานไวแฟงนะครับ ผนัง EPS ไปครับ เดี๋ยวพาไปชมกัน ว่า โครงสร้างเราจะสวยขนาดไหนอ้อเกือบลืมไหมครับ ไงใครสนใจสร้างโกดัง สร้างโรงงานสร้างออฟฟิศสำเร็จรูปนะ โทรมาที่ผมเลยหลุยแฮปปี้มีบ้าน 0817052132แต่ว่าช่วงนี้ไลน์ผมมีปัญหานะครับ ไงเวลาเข้าไลน์ก็ search ตรงช่องเบอร์โทรนะ จะติดอยู่นะ ID ไลน์แล้วเนี้ยโดนบล็อกครับ เดี๋ยวผมต้องไปเพิ่มไลน์แอดใหม่ก่อน โอเค เดี๋ยวไปชมกันครับ
วันนี้ผมพาทุกท่านมาดูอาคารขนาดหน้ากว้างนะครับ 15 เมตร ลึก 20 เมตร เป็นอาคารที่สร้างที่น่าน ลูกค้าต้องการให้เรามาสร้างที่นี่เพราะ เราสร้างได้รวดเร็ว อาคารไม่มีเสากลาง มาตรฐานวิศวกรรมมั่นใจได้ว่า เรารับประกันโครงสร้าง 10 ปี ไม่มีปัญหาแน่นอน วันนี้ผมพามาดูหลักๆโครงสร้างของอาคารหลังนี้นะครับ เป็นเสาไวแฟง นี่นะครับเสาไวแฟงสีน้ำเงิน คานหลังคาก็เป็นไวแฟงนะครับ สวยงามทันสมัยมาก มาดูเสากันก่อนนะ เสาไวแฟงของหลังนี้เนี่ยจะอยู่ที่ขนาด 200 คูณ 100 มิลนะครับ ตัวคานไวแฟงก็ขนาด 200 คูณ 100 มิลเช่นกัน นี่นะครับ ไม่มีเสากลางนะ สวยๆ ใช้งานได้เต็มๆเลย 15 เมตร สามารถจัดแบบไหนก็ได้ หลังนี้จะเป็นพิเศษหน่อยนะครับ จากที่เมื่อก่อนอาจจะเห็นเป็นผนัง เมทัลชีตนะ แต่หลังนี้เราใช้ผนังแซนด์วิชพาเนลลายไม้ ด้านนอกลายไม้ ด้านในสีขาว ซึ่งเดี๋ยวคลิปต่อไปผมจะมา อธิบายถึงวิธีการติดตั้งผนังนะ นี่นะครับ ส่วนหลังคาก็จะใช้ หลังคาแซนด์วิชพาเนลเช่นกัน มาดูที่ตีนเสากันดีกว่าครับ ตีนเสาอันเนี้ย เป็นการวาง J-bolt ที่ผม รีวิวไปเมื่อคลิปที่แล้วนะครับเนี่ยครับตีนเสาใช้ J-bolt ในการวางทำให้ มั่นใจได้ว่าอาคารนี้ไม่โค่นแน่นอนนะเพราะว่า J-bolt มันถูกเชื่อมเข้ากับตอม่อของอาคารนะครับ นี่นะครับใต้ J-bolt เนี่ยผมก็เกาเสาเกาปูนนะครับให้เรียบร้อยแล้ว ช่วงของเสาเนี่ยจะห่างกันอยู่ที่ 5 เมตรนะครับ มาดู การติดตั้งการประกอบคานดีกว่าครับเนี่ยคานไวแฟงกับเสาเนี่ย เราใช้ระบบ bolt system นะครับเนี่ยเห็นไหมครับ เจาะรูแล้วก็ใช้การยึดน็อตนะครับ ทุกอย่างออกแบบโดยวิศวกรรมครับ การต่อชนของคานไวแฟง ก็ใช้ J-bolt เช่นกัน หลังนี้เรามีดึงรั้งด้วยนะครับเนี่ยที่เป็นคาดกากบาทของคานอาคาร ส่วนแปหลังคาเนี่ยผมใช้เป็นเหล็กกล่องนะครับ เหล็กกล่อง 2x4 ในการทำแป นี่ครับซูมให้เห็นถึงโบลต์ที่ใช้ในการเชื่อมระหว่างคาน2ฝั่งที่ทำเป็นรูปทรงจั่ว นี่ครับสวยงามครับมาตรฐานวิศวกรรม ทุกท่านมั่นใจได้นะว่าทำกับเราเนี่ย แข็งแรงมากๆนะครับ เราใช้เวลาติดตั้งอาคาร หลังนี้นะครับ ตามแผนเราคือ 30 วันเท่านั้น โครงสร้างเราใช้เวลาประมาณแค่ 5 วันเท่านั้นนะครับ ส่วนต่างๆก็จะเป็นส่วนประกอบของโครงประตูม้วนนะครับ ของ จุดล็อกกันสาดนะ นี่ครับนี่คือด้านหน้านะครับ หลังนี้ด้านหน้าจะเปิดโล่งนะครับ ลูกค้าติดตั้งประตูม้วน ผมพา แผนกล้องให้ดูรอบๆถึง ความสวยงามของโครงสร้างเสาไวแฟงและก็คานไวแฟงนะครับ ทาสีน้ำเงินจากโรงงานมาพร้อมแล้วทีเดียว นี่ครับช่วงเสาแต่ละช่วงก็ห่างกัน 5 เมตรนะครับ อาคารหลังนี้ผมจบงานเฉพาะโครงสร้างนะเสาผนังหลังคาเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 1.8 ล้านบาทเท่านั้นนะครับ เฉลี่ยต่อตารางเมตรถูกมาก ตำแหน่งอื่นๆก็จะมีตำแหน่งที่ติดตั้งประตูนะครับ นี่เป็นประตูมาตรฐานฝั่งนี้นะครับ นี่ประตูขนาด 80x200 นะ เราใช้โครงทับซอยเอาไว้เพื่อติดตั้ง กันสาดด้วยนะครับ เดี๋ยวด้านนอกจะมีกันสาดตรงประตู แล้วก็ฝั่งนี้ก็จะเป็นประตูม้วนเนี่ยฝั่งนี้ครับ จะเป็นประตูม้วนอีกชุดหนึ่งนะครับ เป็นประตูม้วนขนาดเล็ก 3x3 เมตรนะครับ สวยงามนะ เดี๋ยวผมพาออกไปเดินดูรอบๆตัวอาคารก่อนดีกว่า ไปกันครับ นี่นะครับ เป็นด้านหลังนะครับ ด้านหลังเราก็เริ่มติดตั้งผนังแล้วส่วนหนึ่งนะครับ เป็นผนังแซนด์วิชพาเนลหรือผนัง EPS หรือผนัง Isowall นะก็แล้วแต่คนจะเรียกนะ ของเราหลังนี้เป็นตัวผนังหนา 7.5 เซนลายไม้ด้านนอก ด้านในสีขาว ถ้าไม่ใช่มืออาชีพที่ติดตั้ง เป็นโกดังเนี่ยค่อนข้างยากนะครับ แต่เรามืออาชีพแล้วทำมาหลายหลังแล้วดังนั้น เรื่องความรวดเร็ว เรื่องความแข็งแรง เรื่องความสวยงามไว้ใจได้ครับ แต่ก็ต้องนิดนึงนะครับ ความสวยงามมันก็เป็นระดับโกดังนะ ราคาเราก็เป็นงานโกดังไม่แพงนะ มันคงไม่สามารถเทียบกับงานระดับเนียบๆราคาตารางเมตรละเป็นหมื่นสองหมื่นนะครับผม ก็สวยในระดับงานโกดังนะครับ นี่นะเวลาติดตั้งผนังแซนด์วิชพาเนลเนี่ย มันจะบังเสาทั้งหมดนะ ภายนอกจะไม่เห็น เสาอาคาร จะเห็นเฉพาะตัวเหล็กฉากที่ยึด ตัวผนังนะครับ ไม่ต้องฉาบไม่ต้องทาสีนะผนังอันนี้ ทำให้ตัวอาคารเย็นด้วยนะครับ ติดแอร์นี่เย็นหนาวเลยครับ ประหยัดพลังงานประหยัดไฟ ด้านบนก็ใส่แปเตรียมติดตั้งหลังคาแซนด์วิชพาเนลนะ เป็นหลังคาอัดโฟมเช่นกัน ดังนั้นแปก็จะไม่เหมือนหลังคาเมทัลชีททั่วไปนะ ปกติหลังคาเมทัลชีทผมใช้แปโอเมก้านะ แต่ว่าหลังนี้ก็จะเปลี่ยนมาใช้เป็นเหล็กกล่อง 2x4 แต่เพิ่มระยะห่างเป็นอยู่ที่ประมาณเกือบๆ2เมตรนะครับ ผมพามาชมภายนอกนะ หลังนี้นะ ผมใช้เวลาติดตั้งโครงสร้างที่เห็นตรงนี้อยู่แค่ประมาณ 10 วันเท่านั้น ใครผ่านมาก็ต้องตกใจครับ จากที่ 10 วันที่แล้วเห็นแต่พื้นนะ โอ้โห มาวันนี้เกือบเสร็จแล้วนะครับ นี่นะครับ เป็นโครงสร้างรวมๆ โครงสร้างเสาไวแฟงคานไวแฟงนะครับ สวยงามมาก
เป็นไงบ้างครับผมหลังจากที่ได้ชมโครงสร้างสวยๆของเราแล้ว มาตรฐานวิศวกรรมแน่นอนนะครับ ยังไงก็ ฝากกดไลค์กด Subscribe ช่องให้ผมด้วยนะครับ 5,600 เกือบ 6,000 แล้ว เดี๋ยวสักพักหนึ่งก็คงครบแสน ถ้าทุกคนช่วยกันดูและช่วยกันกด Subscribe ให้ผมนะ ถ้าว่าส่วนมากตอนนี้คลิปของผมคนดูเยอะ แต่ไม่ค่อยมีคนกด Subscribe นะครับ ยังไงก็ ฝากกดกันด้วยนะครับ แล้วก็ ใครสนใจสร้างก็โทรมานะครับ 0817052132 หรือ HappyMeebaan นะครับ ทำราคาฟรีนะ ไม่มีค่าใช้จ่ายประเมินราคาฟรีกันไปเลย โอเค ขอบคุณครับ สวัสดีครับ